นี้นะคะเป็นเดือนที่ทุกคนนะคะมีความสุขเพราะว่า เป็นเดือนแห่งนะคะการเฉลิมฉลองนะคะ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะเราก็ต้องควรนะคะดีใจแล้วเดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนแห่งการครบรอบปีสมมงคลนะคะอายุนะคะของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะเราก็ยิ่งมีความ ดีอกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่ปีนี้เป็นปีสมมงคลนะคะก็ขอให้เราเนี่ยมีแต่ความนะคะ สุขแล้วก็เป็นปีปีดาคิดอะไรนะคะก็ขอให้เราเนี่ยคิดถึงชาติศาสตร์กษัตริย์แล้วในช่วงนี้เองนะคะก็มีข่าวที่จะต้องให้คนไทยเนี่ยรักกันมากๆแล้วมีความสามัคคีในเรื่องราวของการปกป้องนะคะชายแดนนะคะ ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นชายแดนไทยเขมรไทยกัมพูชาชายแดนไทยพม่าเพราะตอนนี้พม่ามีการสู้รบกันทางด้านของชายแดนไทยเขมรก็มีเรื่องในเรื่องราวของนะคะการตึงกำลังกันแล้วก็มีในเรื่องของกรณีพิพาทดินแดนนะคะแล้วก็ส่วนที่นะคะ เราจะต้องส่งกำลังใจก็คือการปฏิบัติงานของทหารตำรวจนะคะที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งก็เผชิญเหตุเสี่ยงภัยอันตรายทุกวันนะคะก็ขอเป็นกำลังใจและก็ขอให้นะคะทุกคนเนี่ยมีแต่การระมัดระวังตัวแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยปฏิบัติหน้าที่นะคะแล้วก็คิดถึงในเรื่องราวของชาติศาสตร์กษัตริย์นะคะรับรองค่ะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีแต่สิ่งดีๆแล้วก็มีแต่ความเป็นมงคลเข้ามาแน่นอนค่ะ เราปวงชนชาวไทยนะคะที่อยู่ในแนวหลังก็ส่งใจไปให้แนวหน้าขอให้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้แล้วก็รักษานะคะ อธิปไตยของชาติไทยไว้ให้ได้นะคะเรานะคะเป็นชาติที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและเราเป็นชาติที่มีน้ำใจและที่สำคัญก็คือเวลาเกิดเหตุนะคะเผชิญเหตุกันเนี่ยคนไทยเราจะร่วมมือร่วมใจกันนั่นคือสิ่งที่เป็นจุดแข็งของประเทศไทยอย่างมากๆเลยค่ะถึงแม้ว่าเราไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยแต่เรานะคะเป็นประเทศที่สามัคคีกันถึงเราจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะแต่ถึงเวลาเรารวมตัวกันก็คือรวมตัวกันได้จริงๆผ่านทุกวิกฤตนะคะดังนั้นก็ขอให้คนไทยทุกคนรักกันค่ะสำหรับคนที่ต้องการจะดูดวงกับ Theptidapayakorn นะคะก็สามารถที่จะดูได้นะคะ ทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะ หกข้อนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จะพิมพ์ตอบนะคะถ้าดูดวงทางโทรก็ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็คือเป็นการที่โทรมาดูดวงนะคะ แล้วเราก็จะบอกคำพยากรณ์โดยให้คุณเลือกไพ่นะคะ จากการโทรออนไลน์ หรืออยากจะดูดวงนะคะ เรียนดูดวงกับ Theptidapayakorn นะคะ ก็สามารถที่จะเรียนดูดวงได้นะคะ ไม่ยากค่ะนะคะ ก็คือสามารถที่จะเป็นไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนในประเทศไทยหรือทั่วโลกนะคะ จะมาเรียนกันกับดิฉันเองหรือว่าจะส่งอุปกรณ์การเรียนแล้วก็เรียนกันทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเรียนได้นะคะ ก็ติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี นี้นะคะ ส่วนหินมงคลเดือนนี้นะคะ เราก็จะเป็นนี่ค่ะ หินตาเสือน้ำนมเห็นไหมคะ ก็จะเป็นหินสีเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นนะคะลวดลายนะคะ ลายเสือเห็นไหมคะ ก็จะมีความหมายนะ หินตาเสือเนี่ยจะมีความหมายในเรื่องราวของความเขาเรียกว่าความกล้าหาญเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ตาเสือน้ำนมสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยจะให้ในเรื่องราวของโชคลาภด้วย คือกล้าหาญแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ไม่มีสิ่งใดๆมาก้ำกาย แล้วก็จะให้ในเรื่องราวของโชคลาภด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยพยายามตั้งใจแล้วก็ตั้งมั่นนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะโอเคเอง ในเรื่องราวของโชคลาภด้วย นี่ราคาไม่แพงนะคะ เราคัดสวยๆมาแล้วก็ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วค่ะ แคล้วคลาดเป็นมงคลนะคะ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเนี่ย อันนี้สวยมากเลย เป็นหินที่คุณจะต้องมีนะคะ ในเรื่องราวของการป้องกันสิ่งชั่วร้ายหรือว่าความเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย รับรองค่ะว่าได้หินไปนี้ไปได้นี้เนี่ย จะทำให้คุณเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็พอไม่มีความชั่วร้าย ก็สามารถถูกหวยรวยโชคลาภได้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นหินมงคลในราคาไม่แพงค่ะ หลักร้อยค่ะนะคะ แล้วแต่เราจะร้อยให้ตามตัวบุคคลนะคะ ก็ราคา ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย อย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ คือหินแต่ละเส้นเนี่ยไม่เท่ากัน บางคนผอม บางคนอวบ บางคนน้ำหนักเยอะ เราก็จะเพิ่มจำนวนให้นะคะ เรียกได้ว่าร้อยตามลักษณะตัวบุคคลนะคะ ถ้าอยากได้กดติดตามค่ะ เดี๋ยวเราจะมีแจกนะคะของรางวัล หรือถ้าไม่รอละ เราอยากจะได้เสริมมงคลเลยนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็มาสอบถามกันได้ค่ะสำหรับนะคะเดือนนี้นะคะ เราก็มีคำพยากรณ์นะคะ โอโอปังปัง คำพยากรณ์ของเรานะคะ จะลงทุกกลางกลางเดือนเนี่ยค่ะ วันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หมดอายุคำพยากรณ์เนี่ยประมาณสักเดือนหน้าค่ะนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราลงคลิปใหม่แสดงว่าคำพยากรณ์เนี่ยหมดอายุแล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะกดติดตามไว้ได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่า อุ๊ย ทำไมลงกลางเดือน นี่มันมีเหลือเวลาแค่สิบกว่าวันก็หมดเดือนแล้ว ไม่ใช่ค่ะ คำพยากรณ์เรากินอายุถึงเดือนหน้าเลยค่ะ ไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ มาดูดวงกันในเรื่องราวของความรักนะคะ ว่าเรื่องราวของความรักนี่เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไพ่มีทั้งหมดนะคะ เจ็ดสิบแปด ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักของคุณนี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ ตัดไพ่สามใบค่ะ สามกองนะคะ ไม่ใช่สามใบค่ะ สามกองค่ะ นะคะ หยิบไพ่มานะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้านะคะ ในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณจะเป็นยังไงกันบ้างว่าความรักของคุณนี่จะมีเรื่องอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ อ่า เดี๋ยวเราดูดวงกันนะคะ ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ก็ได้ไพ่นะคะ The Chariot ไพ่รถศึกนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ ก็คือได้ไพ่นะคะ Page of Coins ค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ ได้ไพ่นะคะ คนรักค่ะนะคะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ ได้ไพ่สองเหรียญนะคะ ไพ่ใบที่ห้านะคะ ก็จะได้ไพ่นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ เรื่องราวทั้งหมดในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย ตัวของคุณเนี่ยก็จะมีเรื่องอะไรที่ดีๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันผ่านพ้นแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็มีเรื่องอะไรที่เราจะต้องนะคะ ผ่านพ้นแล้วทำอะไรให้ดีงาม แล้วทุกอย่างก็จะโอเค ขอให้คุณเนี่ยมีความเพียรพยายามในการที่จะตั้งมั่นแล้วก็ทำอะไรเนี่ยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วทุกอย่างก็จะดี ช่วงนี้ในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักของคุณเนี่ยมันก็จะแบบมีอะไรหลายอย่างเข้ามาที่ดีๆเข้ามา แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าความรักก็จะผันแปรแล้วก็คิดหรือว่าทำอะไรในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออมันมีอะไรที่ดีนะ มันมีอะไรที่งดงาม มันมีอะไรที่เราจะสามารถที่จะปรุงแต่งอะไรได้ค่ะ ช่วงนี้คุณก็ต้องมีการต่อสู้แล้วก็มีการที่จะคิดนะคะ เราทุกอย่างก็จะโอเคในเรื่องราวของความรัก ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณก็จะแบบมีอะไรที่ดีๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักของคุณเนี่ยมันก็จะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวกๆวันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในเรื่องราวของความรักเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะแบบดีงามมากมายเลย แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออ ความรักเนี่ยมันก็จะแบบทำอะไรให้รู้สึกที่แบบดี ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณก็จะสามารถที่จะ คือมีเป็นความคิดที่เจริญก้าวหน้า แล้วก็เป็นความคิดที่ตอบโจทย์ ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณก็จะแบบ มีอะไรที่งดงาม แล้วก็มีอะไรที่เข้าใจกันได้ แล้วก็มีอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างที่ เราจะสามารถที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จในเรื่องราวของความรักได้ ดังนั้นนะคะ ความรักของคุณเนี่ยก็คือ ช่วงนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับ ต่างคนต่างช่วยกันนะคะ แล้วก็ประคับประคองกันไป รับรองว่าความรักของคุณเนี่ยจะมีความก้าวหน้า แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า เออ ความรักมันมีเรื่องอะไรที่แบบ มีแต่เรื่องที่แสนสุขแล้วก็อบอุ่น แล้วก็มีอะไรที่ดีมากเลย ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณก็ควรที่จะแบบมีความก้าวหน้า และมีอะไรที่ดีๆนะคะ Page of Coins หมายความว่าตัวของคุณเนี่ย คุณก็จะสามารถที่จะแบบ เอ่อ ทำในเรื่องราวของความรักได้เงินเล็กๆน้อยๆได้ ส่วนนะคะ คนรักของคุณเนี่ย คุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า เออ เป็นความรักที่แบบแสนงดงาม แล้วก็ทำอะไรเนี่ยก็จะดีนะคะ ก็คือขอให้คุณเนี่ยมีอะไรที่ดีๆในเรื่องราวของความรักแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเค ดังนั้นตัวของคุณเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องไปเครียดมากนะคะ ขอให้เรามีความต่อเติมแรงกายแรงใจกัน แล้วก็แบบทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยมันก็จะแบบ มันก็จะมีความก้าวหน้า ช่วงนี้นะคะ คนรอบข้างก็จะดีๆกับคุณ แล้วก็มีอะไรที่ดีๆค่ะ คนรอบข้างจะไม่เป็นอุปสรรคปัญหา คนที่เป็นอุปสรรคปัญหาคือตัวคุณ คือคุณจะเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย ชีวิตเราแบบแย่ เรายังไม่มีอะไรที่ดีหรือมือผลตอบแทนอะไรเข้ามา ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ยเราก็จะแบบ ดีแล้วก็งดงาม แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออ ความรักเนี่ยมันก็จะเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้นะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความเข้าใจ และมีอะไรที่ดีๆ ดังนั้นความรักของคุณก็จะ เป็นไปด้วยความเจริญก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ช่วงนี้นะคะ ความรักของคุณเนี่ยอาจจะต้องแบบ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่ว่า คนรอบข้างจะเป็นกำลังแรงกายแรงใจที่ดี ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะเหวี่ยงใส่แฟนหรือเหวี่ยงใส่คนรักนะคะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะโอเค ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางที่บวกบวกโอโอ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักเนี่ยมันก็จะชัดเจนแล้วก็เป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักในชีวิตของคุณเนี่ยมีแต่ความสดใส แล้วพอมีความสดใสแล้วเนี่ยอะไรอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มันก็จะดี แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออทุกอย่างมันก็จะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ดังนั้นในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยมองแล้วก็มีความเข้าใจและทำอะไรที่ ดีๆบวกๆแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักของคุณเนี่ยมันสดใสมันก็น่ารักแล้วก็มีอะไรที่แบบมีผลตอบแทนที่ดีดังนั้นในเรื่องราวของความรักนะคะก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามต่อเติมแรงกายแรงใจแล้วก็จะมีอะไรที่ดีๆแล้วก็ใหม่ๆเข้ามาดังนั้นขอให้คุณเนี่ยมีแต่การพัฒนาแล้วก็มีอะไรที่เราจะรู้สึกได้เลยว่าความรักนะคะก็จะ ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับ เป็นความรักที่เป็นบวกแล้วก็ ทุกอย่างนี้มันก็จะแบบ นะทำอะไรได้อย่างงดงามและอย่างพอดีแล้วทุกอย่างก็จะแบบ มันก็จะแบบโอเคแล้วก็มีความคิดที่เป็นไปได้นะคะในระยะนี้นะคะเราก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักเนี่ยมันจะสวยงามแล้วก็จะมีอะไรที่เข้ามาดีดังนั้นเนี่ยตัวของคุณเองอย่าเหวี่ยงค่ะเมื่อพอคุณเหวี่ยงแล้วคนรอบข้างต้องคอยให้กำลังใจคุณดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดก็คือคุณอย่าได้เหวี่ยงนะคะพอคุณไม่เหวี่ยงแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะแบบสวยงามและมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ขอให้คุณเนี่ยพัฒนาแรงกายแรงใจแล้วก็ทำอะไรดีๆเมื่อเราทำอะไรดีๆแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะโอเคนะคะขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความสุขและความโชคดีและทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดีโชคดีค่ะ